ฟ้าเคียงคู่ดาวเป็นเพื่อนใจไกลแสนไกล ฉันคิดถึงเธอ รักยังยั่งยืนในจิตใจ มันในความดีทุกราตรีกาล
สโนน้อยได้สั่งให้กั้นผ้าม่านรอบพระพลาที่ประทับพระศพ เพื่อเตรียมทำพิธีชุบชีวิตเจ้าชายวิจิตรจินดาให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา
อย่างพร้อมแล้วข้าจะชุบชีวิตเจ้าชายวิจิตรจินดาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสโหนน้อยเข้าไปด้วยได้ไหมอ่ะนะ
เออ เข้าไม่ได้เหรอจ๊ะกุลาไม่ได้เด็ดขาดนะ
อืม ก็คือว่าเผื่อเจ้าต้องการอะไรข้าจะได้ช่วย
ไม่ได้หรอกจ้ะระหว่างที่ข้าทำพิธีน่ะห้ามให้ใครเข้ามารบกวนการทำพิธีเป็นอันขาดนะจ๊ะรู้หรือเปล่า นี่เจ้าชะมดดูให้ด้วยนะจ๊ะอย่าให้ใครเข้าไป
ไม่ได้ก็ไม่ได้ข้าแค่อยากจะช่วยไม่เห็นอยากเข้าไปเลย
ข้าจะเข้าไปทำพิธีแล้วเจ้าคงจะตระเตรียมเครื่องทรงเอาไว้แล้วใช่ไหมจ๊ะ
อืม ข้าน่ะให้คนเตรียมให้แล้วอยู่ข้างในนั่น โอ้ย แค่เนี่ยถ้าเป็นห่วงไม่ยอมให้เราเข้าไป
โมโหโมโหสมน้ำหน้าไม่ปลาพยื
พี
น
โอ้โห จะสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยอืม
สองคนนั่นจะช่วยลูกเราได้ไหมเนี่ย
อืมต้องได้สิจ้าน้องประภัยโหนทำนายไว้แล้วว่าพระธิดาจากต่างเมืองจะช่วยลูกเราได้อย่างแน่นอนเลยจ้ะ
หือ แต่สาวน้อยคนนั้นเป็นชาวบ้านธรรมดานะเพคะไม่ใช่ธิดากษัตริย์ซะหน่อยหนึ่งค่ะ
พี่ว่าสาวน้อยคนนั้นอาจจะเป็นเจ้าหญิงที่ปลอมเป็นชาวบ้านมาช่วยลูกเราก็ได้เชื่อพี่สิจ้าน้องประภัยจ๋า
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามช่วยลูกข้าด้วยนะช่วยลูกวิจิตรจินดาของข้าด้วย
เจ้าชายในที่สุดข้าก็ได้พบเจ้าชายองค์จริงแล้วเหมือนในฝันเลย แต่นี่ไม่ใช่ฝันนี่หวังว่าคราวนี้เจ้าชายคงไม่หายไปอีกนะพี่คะ
อืม อุ้ยทำไมมันนานนักนะเนี่ยอุ้ยกุลาทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวจริงๆต้องเข้าไปดู
นี่ก็ไม่ได้ดูเด็ดขาดถ้าเข้าไปจะกัดให้ก็ดูดิเออ
นี่ แกอย่ามาย่องนะเจ้าชะมดถอยไป
ห้ามเข้า
โอ้ยก็ได้ก็ได้ไม่เข้าก็ได้แค่นี้ก็ต้องมาขู่กันด้วย
กัดนะ
ฮะ
โอมพิษร้ายพญานาคจงออกจากพระวรกายเจ้าชายวิจิตรจินดาเดี๋ยวนี้โอมจงออกมาจงออกมา โอ้ นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะฮะแขนเราทำไมมันร้อนรุ่มอย่างเงี้ยตายแล้วหรือว่าพิษพญานาคมันคลายมาถูกตัวเราไม่ได้การละต้องรีบไปล้างพิษออกเดี๋ยวจะไม่ทันการน่ะ
หืม อ้าวทำไมออกมาเร็วนักล่ะสโหนน้อยมีอะไรเหรอจ๊ะ
ข้าโดนพิษร้ายพญานาคที่คลายออกมาจากพระวรกายเจ้าชายวิจิตรจินดาน่ะข้าต้องรีบไปล้างออกก่อนแล้วล่ะตอนเนี้ย
อุ้ยเหรอข้าเห็นตรงนู้นมีน้ำพุด้วยเจ้ารีบไปล้างเร็วเข้าเดี๋ยวพิษจะซึมเข้าตัวกันพอดี
จ้าจ้าจ้างั้นข้าไปก่อนนะกุลา
โอ้เดี๋ยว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 ก่อนสโหนน้อยถอดชุดก่อนสิเดี๋ยวเปียกพอดีนะ
นี่จ้ะงั้นข้าฝากเอาไว้ก่อนนะ
อ่าฮะ <laughs> ได้โอกาสแล้วเราเราต้องเป็นคนชุบชีวิตเจ้าชายเอง
จะไปไหนแม่ปลาพยูนเข้าไม่ได้ถ้าเข้าขกัดนะจะบอกให้ครู
อุ้ย เออนะไม่ต้องขู่หรอกฉันไม่อยากเข้าไปนักหรอกไม่เห็นจะน่าเข้าไปตรงไหนเลยอุ้ยตายนั่นตุ๊กแก
ไหนอยู่ว้าย
นี่แน่ <laughs> เป็นยังไง ยุ่งดีนะ <laughs> เจ้าชะมดแกอยู่ในกระสอบนี่แหละเดี๋ยวฉันจะสวมรอยเป็นคนชุบชีวิตเจ้าชายเอง <laughs> ต้องเป็นฉันถึงจะดี
โอ้มีน้ำพุอยู่นี่เองเรารีบล้างพิษออกดีกว่าชักช้าเดี๋ยวจะไม่ทันการ
ตายโอ้ ตายแล้วนี่มียาวิเศษด้วยเหรอเนี่ย <laughs> อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้ดีล่ะข้าจะชุบชีวิตเจ้าชายขึ้นมาเองคอยดูฝีมือข้าบ้างนะ
และแล้ว กุลาก็ได้ถือโอกาสสวมรอยชุบชีวิตเจ้าชายวิจิตรจินดาแทนสโหนน้อย แต่กุลาจะทำได้หรือไม่ ต้องคอยชมสโหนน้อยเรือนงามในตอนหน้านะครับ